คุณอุ๊งอิ๊งแจ้งข่าวติดโควิด ทำคนจับตา เมื่อทิมพิธาและต่ายชุติมาคอมเมนต์กันแบบนี้ ก่อนหน้านั้นคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้ออกมาแจ้งว่าตัวเองติดโควิด-19 เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ต่อมาคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร ก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าตัวเองติดโควิด-19 เช่นกัน หลังจากนั้นก็ได้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่แสดงความเป็นห่วง รวมไปถึงคุณพิธาด้วย โดยคุณพิธาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เมื่อวานรับพร วันนี้อวยพร ขอให้หายไวๆครับ ซึ่งทางคุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณค่ะพี่ทิม เป็นมิตรภาพดีๆของทั้งสองพรรค และทำเอาแฟนคลับต่างก็หลุดโฟกัส เมื่อเจอคอมเมนต์ของต่ายชุติมา ดาราสาว อดีตภรรยาทิมพิธาที่มาคอมเมนต์ว่า เหมือนกันเลย ทางนี้พี่พิมก็ยังไม่เกมค่ะ ขอให้สองจิ๋วไม่เกมเหมือนกันนะคะ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วต่างก็เป็นห่วง ต่างก็สงสัยว่าสาวต่ายติดโควิดเหมือนกันหรือเปล่า แล้วลูกสาวเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่ต่ายจะมาคอมเมนต์ว่า ทุกคน พี่พิมกักตัวอยู่ฝั่งบ้านคุณพ่อนะคะ แม่ไม่ได้เป็นไรค่ะ เป็นการเคลียร์แบบชัดๆ หลังมีคนเข้าใจผิดว่าเจ้าตัวติดโควิดอีกคนนั่นเอง